หมอเอกสุดปลื้มอดีตพนักงานไปได้ดีในวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ แพทย์แผนไทยสมหมายพัฒนาดิลกหรือที่เราเรียกกันว่าหมอเอก ซึ่งเพิ่งจะสอบจบด็อกเตอร์ในวันที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมานี้ เป็นผู้สร้างโอกาสใหม่ๆให้กับพนักงานหลายๆคนเป็นเวลาหลายปี อาทิ ส่งพนักงานทั้งหมดกว่า สิบ คนไปเรียนนวด กับอาจารย์ป๋าเคเคที่มีชื่อเสียงด้านการนวดไทย ส่งเรียนนวดหน้า V-shape ด้วยไม้กัวซาหินอ่อน จัดอบรม จี เอ็ม พี ฮาลาลรวมถึง เอช เอ ซี ซี พี เป้าหมายคือสร้างชื่อเสียงให้กับภูมิปัญญาไทยสู่นานาประเทศ โดยแพทย์แผนไทยประยุกต์อภิชัยเอียดผอม ได้ร่วมงานกับเราประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในฐานะเป็นตัวแทนจำหน่ายยาหม่องตาย่าทิม ให้กับร้านขายยา เฉพาะในเขตพัทยา และช่วยดำเนินการเอกสารรับจดแจ้งกับ อย.จนคุณอภิชัยได้ไปเรียนต่อแพทย์แผนไทยปัจจุบันที่ฟิลิปปินส์ผ่านไปสัก สอง ปีเป็นช่วงซัมเมอร์ ก็ได้กลับมาช่วยงานทางเราในด้านการผลิต และได้ผลักดันช่วยคุณอภิชัยออกสื่อต่างๆ ทางทีวี ทางสื่อออนไลน์ จนเป็นที่รู้จักในระดับหนึ่ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณอภิชัยได้เปิดคลินิกการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ซึ่งทางทีมงานพอเป็นเย็นใจโดยคุณสมหมายพัฒนาดิลก ได้ร่วมเป็นประธานเปิดงานพร้อมกับมอบของที่ระลึก โดยในช่วงโควิดนี้ ทางคุณอภิชัยได้เปิดคลินิกอย่างเต็มรูปแบบ แถมยังได้ connection ต่างๆ ออกสื่อดีๆ จากการรู้จักผ่านเพื่อนจากคุณนายฮอนกเอี้ยงตาโต ผู้กำกับละครเวทีและผู้กว้างขวางในวงการสื่อมวลชน คุณหมอเอกได้กล่าวว่า ภูมิปัญญาไทยเป็นสิ่งที่ควรอนุรักษ์ไว้ โดยเฉพาะการแพทย์แผนไทย ยิ่งมีการผสมผสานองค์ความรู้ปัจจุบันไว้ด้วย ยิ่งแต่จะมีประโยชน์กับคนไข้ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด สิบเก้า การจ้างงานลดลง เนื่องจากการสั่งซื้อสินค้าลดลงอย่างมากจากเดิมเรามีพนักงาน ยี่สิบ กว่าคน ตอนนี้เหลือเพียง สิบ กว่าคน ซึ่งทางคุณอภิชัยได้ลาออกอย่างเต็มตัวจากหจก.ปเป็นเย็นใจ เพื่อประกอบวิชาชีพในฝัน ขอให้ประสบความสำเร็จทั้งในงานคลินิกและงานที่ปรึกษา จี เอ็ม พี ทางคุณสมหมายพัฒนาดิลก ก็ขออวยพรให้คุณอภิชัยเอียดผอม กิจการเจริญรุ่งเรือง และอนุรักษ์วิชาชีพนี้ต่อไปด้วยความยินดี จากห้างหุ้นส่วนจำกัดพอเป็นเย็นใจ ยังไงแล้วทางมหานครข่าวเองก็ขอเป็นกำลังใจและขอแสดงความยินดีกับคุณอภิชัยเอียดผอม ให้ร่ำรวย มั่งคั่ง ธุรกิจไหลลื่น เงินทองไหลมาเทมา และเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณข่าวจากหจก.พอเป็นเย็นใจ นันทิดาสุขเจริญ รายงาน